ยังจำกันได้ไหม ไม่เจอ
ทางตำรวจกำลังเร่งสืบสวนกรณีอุบัติเหตุในงานแสดงประจำปีของโรงเรียนเพลงพิมพ์ ซึ่งเจ้าของคือนางแพรพิมพ์กรุณบารมีบุตรสะใภ้ของท่านรัฐมนตรีพลากรกรุณบารมี ขณะนี้มีผู้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย คือนางสาวเหมือนไหมกรุณบารมี ซึ่งเป็นบุตรสาวของเจ้าของโรงเรียน เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่ก็ยังคงไม่ทิ้งข้อสงสัยในเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัว
คิดมีธุระอะไร
ผมมีเรื่องจะมาถามปิ่น เรื่องฉากที่ล้มทับคุณไหม ปิ่นรู้เรื่องด้วยใช่ไหม
คิดพูดเรื่องอะไรอ่ะ ปิ่นจะไปรู้ได้ยังไง
ผมเห็นปิ่นถ่ายรูปที่หลังฉากก่อนที่งานจะเริ่ม ปิ่นเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ใช่ไหม
เปล่านะปิ่นไม่รู้เรื่อง
งั้นผมจะไปแจ้งตำรวจ ดูสิว่าปิ่นจะยอมรับไหม
ไม่ได้นะคิด คิดไม่บอกตำรวจไม่ได้นะปิ่นไม่รู้เรื่องด้วยจริงๆ
ถ้าปิ่นไม่รู้เรื่อง ปิ่นก็ไม่เห็นต้องกลัวนี่
โธ่คิด แต่เรื่องแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าใครเข้าไปเกี่ยวข้องชื่อเสียงก็จะเสียหายนะ คิดไม่สงสารปิ่นแล้วเหรอ ปิ่นต้องตกเป็นผู้ต้องสงสัยทั้งที่ปิ่นไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
แต่ถ้าปิ่นทำ และชีวิตของคุณไหมล่ะปิ่น ปิ่นทำลายชีวิตของเขา ปิ่นไม่รับผิดชอบอะไรเลยเหรอ
แต่ว่าปิ่นไม่ได้ทำไง
งั้นปิ่นก็ไปให้การกับตำรวจเอาเองแล้วกัน
ไม่ได้นะคิดคิดไปไม่ได้นะ
ปล่อยผมก็ปิ่น
คิดปิ่นขอร้องอะ คิดไม่สงสารปิ่นแล้วเหรอไปบอกตำรวจเลยนะ ปิ่นขอร้อง เดี๋ยวคิด
ปิ่นจะทำอะไร
ถ้าคิดจะไปบอกตำรวจ ปิ่นยอมตายซะดีกว่า
วางมีดลงอยู่นี่นะปิ่น
ไม่ คิดต้องสัญญากับปิ่นก่อนว่าคิดจะไม่ไปบอกตำรวจแล้วก็ไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกใครทั้งนั้น ไม่งั้นปิ่นจะฆ่าตัวตายจริงๆด้วย รับปากสิคิดไม่งั้นปิ่นจะฆ่าตัวตายเดี๋ยวนี้แหละ
ผมรู้ ว่าปิ่นไม่ทำหรอก สิ่งที่ปิ่นรักมากที่สุด ก็คือตัวปิ่นเอง แล้วคนที่รักตัวเองมากอย่างปิ่น ไม่มีทางกล้าฆ่าตัวตายได้หรอก
คิด คิดอย่าไปบอกตำรวจเลยนะ ปิ่นกลัว นะคิด อย่าทำกับปิ่นแบบนี้นะ ปิ่นอาจจะเสียชื่อเสียง แล้วก็หมดอนาคตไปตลอดชีวิต และความฝันที่เราร่วมฝันมาด้วยกัน มันก็จะไม่มีวันเป็นจริง คิดทำเพื่อปิ่นนะ ทำเพื่อปิ่นอีกสักครั้งนะคิด
ผมเคยเชื่อในทุกคำพูดของปิ่น เคยคิดว่าปิ่นจริงใจ แต่สุดท้ายผมก็ได้เรียนรู้ว่าปิ่นเป็นคนยังไง ปิ่นยังให้ผมเชื่อปิ่นอีกเหรอ
อย่ามาทำเป็นมีน้ำตาเพื่อมาต่อรองหัวใจ อย่าเปลืองเวลาคร่ำครวญ ไม่มีวันเป็นไปได้ อย่ามาซื้อหัวใจฉันคืนด้วยการหลั่งน้ำตา อย่ามาแสดงจะเก่งอย่างไร ก็ไม่มีทางซื้อใจ คนอย่างฉัน
ถ้าผมรู้ว่าปิ่นเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ผมไม่เอาปิ่นไว้แน่
นี่มันโรงเรียนที่พี่พัดสุดหล่อสอนอยู่นี่หว่า เฮ้ย
ต้อยเอ้ยต้อยต้อย ไอ้เห็นถุงไอ้ที่พี่ใส่อัลบั้มรูปเก่าๆของพี่ป่ะฮะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเนี่ยต้อย ต้อย อุ้ย
เอาข้าวเปล่าถุงนึงครับ
ได้จ้ะ เฮ้ย พี่ นี่ฉันเพิ่งอ่านข่าวโรงเรียนพี่ เขาน่ะบอกว่าป้ายไฟน่ะหล่นมาทับคนที่ร้องเพลงอยู่ ตายไหมพี่
ไม่ตายหรอกครับ ยืนอยู่นี่
ฮะ
พี่ถูกป้ายไฟหล่นใส่แต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่มีเด็กนักเรียนคนหนึ่งเขาได้รับบาดเจ็บ นี่พี่กำลังไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาลนะครับ
จ้ะ นี่แสดงว่าพี่น่ะต้องแขวนพระดีแน่เลย เลยไม่เป็นอะไร นี่จ้ะ อุ้ย มือพี่เย็นจัง
พี่ถือน้ำมะนาวมานะครับ
อ๋อจ้ะ
ที่มือเขาเย็นน่ะเขาตายไปแล้ว
อุ้ย ตกใจหมดเลยนี่เลิกบ้าได้แล้วพี่
บ้าเบอร์ที่ไหนเนาะฮะต้อยพี่บอกอะไรต้อยอย่างเลยไหมตั้งแต่งานมีลูกมีเต้ากันมาเนี่ยพี่เคยพูดเรื่องไร้สาระกับต้อยไหม
พูดทุกวัน
นั่นไงเห็นไหมมันไม่ใช่อย่างนั้นแต่ถึงยังไงพี่ก็เป็นคนไม่ชอบเรื่องงมงายอยู่แล้วต้อยก็รู้ และที่ป้ายไฟหล่นมาใส่พี่เพชรแล้วพี่เพชรไม่ตายนะไม่ใช่เพราะว่าเขาแขวนพระดีนะ แต่เป็นเพราะว่าพี่เพชรเขาตายไปแล้ว ผีที่ไหนจะมาตายทั้งสองฮะ โธ่
นี่แกจะทำอะไรอ่ะ ผมแค่มาเยี่ยมคุณไหม
เฮ้ยคิดคิดคิด คิดเฮ้ยโรงพยาบาลนะเว้ย คิด
ไหม ไหม ไหมฟื้นแล้วเหรอจ๊ะ ไหมครับ คุณไหมได้ยินผมไหมครับ คุณไหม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 เป็นอะไรครับไหม ไหมคุณไหมไหมคุณไหม
อุ๊ย สมหล่น อ๋อขอบคุณครับ ท่าน วันนี้ท่านเป็นหมอแล้วครับ
อะไรนะ
วันนี้ท่านเป็นหมอแล้วครับ
อ้าว เอกใจเขาเป็นนางพยาบาลเหรอ น่ากินดีนี่
อ๋อชอบเหรอครับผมถวายให้นะครับ แต่อันนี้ใหม่ก็ชอบ
อืม
อันนี้ใหม่ก็ชอบ
อืม
อันนี้ใหม่ก็กินบ่อย
อืม
เดี๋ยว
เองไม่ต้องเลือกหรอก ยังไงลูกเองก็ยังกินอะไรไม่ได้
ท่านหมายความว่ายังไงครับนี่จะเกิดอะไรขึ้นกับใหม่นะครับ
โลกเนี่ย ไม่มีอะไรแน่นอนหรอกนะ
ท่านหมายความว่ายังไงครับมันจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นอีกแล้วครับท่าน
ใจเย็นๆไอ้เพชร ตั้งสติหน่อย
ตั้งสติอะไรครับท่านผมต้องช่วยลูกนะครับ
ก็ถ้าเองตั้งสติ ปัญญาก็จะเกิด แล้วเองจะรู้ ว่าควรจะแก้ไขปัญหาได้ยังไงไงล่ะ จำไว้นะ เมื่อเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็แล้วแต่ ให้เองตั้งสติ แล้วท่อง พุทโธ หายใจเข้า พุท หายใจออกโธ
ทำไมต้องพุทโธด้วยครับ
เองจะได้นึกถึงพระ นึกถึงคุณงามความดีไง จิตเองจะได้มีพลัง โน้มไปสู่สิ่งที่ดี
ครับท่าน
อืม
คุณพิมพ์ครับ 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 วิไลต่อกายโทรมาบอกว่ายายไหมสำลักออกมาเป็นเลือดครับ
ไหมเป็นยังไงบ้างกาย
ไหมไอออกมาเป็นเลือดครับนะพิมพ์ ตอนนี้หมอกำลังดูอยู่ครับ
หมอคะลูกสาวจะเป็นยังไงบ้างคะ
หมอตรวจพบเลือดไหลอยู่ในช่องท้องของคนไข้นะครับ เราต้องพยายามหยุดเลือดให้ได้ไม่อย่างนั้นคนไข้เนี่ยจะเสียเลือดและอาจเกิดอาการช็อกได้ครับ
ไหม
ตอนนี้คนไข้ต้องการเลือดด่วนเลยนะครับแต่ว่าเลือดกรุ๊ป เอ บี ของเราเพิ่งจะหมดสต็อกไป
ผมเลือดกรุ๊ป เอ บี ครับผมให้เลือดใหม่ได้ครับ
ผมว่ากรุ๊ป เอ บี ครับหมอ
มีอะไรอีกอะพิมพ์
ไหมมีเลือดออกในช่องท้องค่ะกายกับครูพัฒน์กำลังจะไปให้เลือด
เชิญทางนี้ครับ
กายให้ได้ แต่คนอื่น ผมไม่อนุญาต
คุณนุ
แต่ว่าตอนนี้คนไข้เสียเลือดไปมากนะครับและผมเองก็ไม่มั่นใจว่าเลือดจะหยุดเมื่อไหร่ บางทีเลือดจากคนคนเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอนะครับ
ถ้าไม่พอก็รอจากคนอื่นสิครับ แต่ไหมจะต้องไม่ได้เลือดจากคนคนนี้
คุณพิษณุ
ไหมกำลังอยู่ในอันตรายนะคะคุณมีเหตุผลหน่อยสิ
นี่ผมก็มีเหตุผลของผมนะพิมพ์ และในฐานะพ่อ ผมไม่อนุญาต
เชิญด้านนี้ครับ
พุท โธ พุท โธ พุท โธ พุท โธ
มีข่าวฉาวโชว์ขนาดนี้ อยากจะรู้นะ ว่าจะรักษาตำแหน่งสะใภ้ได้อยู่หรือเปล่า มาทำไม
เรื่องมันชักจะไปกันใหญ่แล้วค่ะคุณวิ ตอนเนี้ยตำรวจเต็มโรงเรียนไปหมดเลยอะเราจะทำยังไงกันดีอะคะ
ก็ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นน่ะ
แต่ว่าตอนนี้ข่าวลงว่าตำรวจกำลังสืบสวนอยู่ถ้าเกิดว่ามีคนระแคะระคายแล้วสาวมาถึงปิ่นน่ะปิ่นก็หมดอนาคตอดเป็นนักร้องแน่ๆเลยอะ
ไม่มีใครระแคะระคายอะไรทั้งนั้นถ้าเกิดว่าเธอไม่ร้อนตัวกลัวตายแบบนี้
แต่ว่าคิดเขาสงสัยปิ่นน่ะ คิดเขามาคาดคั้นปิ่นนะคะ
ก็ถ้าเกิดว่าไม่ยอมรับสักอย่าง มันก็ทำอะไรไม่ได้ หมดธุระของเธอแล้วใช่ไหม ทั้งหมดแล้วก็ไปได้ละ ไปสิ
คุณวิคุณวิคุณวิเดี๋ยวก่อน
ไป แล้วก็จำไว้ด้วยนะ ถ้าเกิดไม่จำเป็น ไม่ต้องมาหาฉันที่นี่ เธออยากให้ใครรู้นะคะว่าเธอรู้จักกับฉัน โง่จริง ไป
เอาไปคุณวิไปคุณวิคะคุณวิ คุณวิอย่าทิ้งปิ่นแบบนี้สิคะ คุณวิเปิดประตูมาคุยกับปิ่นก่อนสิ